สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนาฬิกาตัวหนึ่งของยี่ห้อ Luminox นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งในตระกูลนักบินนะครับผมเป็นอยู่ในตระกูลของแอร์นะครับ ซึ่ง Luminox ก็จะมีสามตระกูล คือของซิลของแอร์และก็ของแลนนะครับ พูดง่ายๆก็คือทหารบกทหารเรือและก็ทหารอากาศ ซึ่ง คือของทหารอากาศนี้ ตัวราคาจะแพงสุดในสามตระกูลนี้นะครับ และนี่คือ หนึ่งในซีรีส์ของทหารอากาศนะครับผม ทหารอากาศง่ายๆคือข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนาฬิกาเนี่ยจะมี เป็นรูป เครื่องบินนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ คือซีรีส์ เก้าพัน นะครับ ซีรีส์ย่อยของเขาคือ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าสอง นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หน้าปัดนะครับ เราจะเห็นว่าเม็ดไม้มันจะมีสองนะครับ อันล่างนี้ไว้หมุนขอบเบสิกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าไว้หมุนขอบนะครับ ซึ่งสามารถหมุน หน้าและหมุนหลังได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ของเม็ดไม้ยมตัวบนเนี่ยตัวที่สองนาฬิกาเนี่ยไว้ตั้งเวลาไว้ตั้งวันที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สายก็จะเป็นสายเหล็กนะครับ ตัวเรือนก็จะเป็นตัวเรือนสแตนเลสรุมดำนะครับ พี วี ดี นะครับ สายก็เช่นกันนะครับ กระจกก็จะก็จะเป็นกระจก sapphire นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเจอ Luminox แบบหน้าปัด สี่สิบห้า ใหญ่ๆเวอร์ๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้คือ หน้าปัดไม่ได้ใหญ่เวอร์ ไซส์ สี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ไซส์ <coughs> อยู่ที่เท่าไหร่ <coughs> ไซส์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับผม ถ้ารวมหน้าปัดอย่างเดียวก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะครับ ซึ่งปกติแล้ว Luminox ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ และทุลักก็จะก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับผม สี่สิบเก้า นะครับ สายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้างล่างก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ นะครับ ก็ ฝาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตระกูลของนักบินนะครับ ซีรีส์ เก้าพัน นะครับ sapphire crystal ก็ประมาณนี้นะครับผม สายก็จะเป็นบานพับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ คือเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่เวอร์ๆนะครับ แต่ถามว่ามีมีน้ำหนักไหมก็คือมีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าทำมาจากสเตนเลสนะครับ ถ้าคาร์บอนนี่มันจะเบากว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอบคุณนะครับที่ดูดูจนจบนะครับ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ